วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทอดพระเนตรการแข่งขันมวยไทยไฟท์จักรีนฤเบศรซึ่งบริษัทสปอร์ตอาร์ตจำกัดจัดขึ้นเพื่อสมทบทุนกองทุนน้ำใจไทยเพื่อเสียสละในจังหวัดชายแดนใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ การแข่งขันมวยไทยไฟท์จัดครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวในรูปแบบมวยไทยที่กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลกตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้มวยไทยเป็นสื่อ มีการแข่งขันมวยไทยไฟท์คาดเชือกและมวยไม่สวมนวมซึ่งถือเป็นกีฬาพื้นบ้านไทยมาช้านานแบ่งการแข่งขันเป็นสองรุ่นคือรุ่นน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมและรุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมใช้กติกามวยไทยครบทุกประการแต่แข่งขันเพียงสามยกโดยจะเชิญและคัดเลือกนักมวยไทยไฟท์จากทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันผู้ชนะเลิศแต่ละรุ่นจะได้รับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีจำนวนหกคู่เป็นมวยคาดเชือกสามคู่และมวยไม่สวมนวมสามคู่